ต่อไปท่านวลสิทธิ์เรียงประสิทธิ์นะครับ15นาทีเชิญครับท่านประธานที่เคารพครับผมวลสิทธิ์เรียงประสิทธิ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลพักภูมิใจไทยท่านประธานครับวันนี้ผมจะขออภิปรายพรบก็ประมาณจำปี2567ในส่วนที่มีความเกี่ยวเนื่องกับกระทรวงแรงงาน ทุกท่านครับวันนี้ถ้าเราเปิดในเล่มงบประมาณที่พวกเราได้รับกันเนี่ยเล่มขาวคาดแดงเนี่ยนะครับจะเห็นว่างบประมาณที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานทั้งหมดจริงๆเนี่ยตีเป็นตัวเลขกลมกนะครับอยู่ที่ประมาณ6 1 0 0 0ล้านบาทกลมกดูเหมือนเยอะครับ61,000ล้านเนี่ยเราถูกแบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ๆก้อนแรกก็คือเงินประกันสังคม5 6 0 0 0เกือบหมด นะครับยังเหลืออีกประมาณ5,200ล้านเนี่ยถูกส่งไปที่กระทรวงครับเอาไปบริหารใน4กรม4หน่วยงานตั้งแต่สำนักปลดัดกรมการจัดหางานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานรวมไปถึงกรมสวัสดิการแล้วไม่ใช่ว่าจะสามารถใช้ได้เต็มที่5,200นี่ไม่ใช่นะครับเพราะว่า5,200เนี่ยเป็นงบที่เป็นรายจ่ายประจำเป็นงบค่าที่พักให้กับข้าราชการไปถึง4 0 0พ เหลือที่เป็นงบดาเนินงานและเป็นงบลงทุนจริงๆเนี่ยเพียงแค่พันสองล้านบาทพันสองล้านนี่เอามาทาอะไรบ้างพันสองล้านเนี่ยเอามาดูแลพี่น้องแรงงานที่อยู่ในประเทศซึ่งรวมๆแล้วเรามีแรงงานอยู่ประมาณ40ล้านคนก่อนหน้านี้มีหลายท่านบอกครับว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นกระดูกสันหลังของชาติ แต่สำหรับพี่น้องแนงงานในวันนี้ <_ d ata> ผมขออนุญาตบอกว่าเขาเป็นเปรียบเสมือนเส้นเลือดที่วิ่งไปหล่อเลี้ยงทั้งชาติปริมาณมากกว่าคนครึ่งหนึ่งของประเทศครับแต่ได้รับการจัดสรรง้อมาในการมาใช้จัดการเพียงแค่1,200ล้านบาทเฉลี่ยแล้วคนละ30บาททำอะไรได้นี่คือคำถามที่ผมอยากจะถามไปยัง สำนักงบประมาณที่สำคัญครับวันนี้พวกเราบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเรามีแนวในการพัฒนาในการลงทุนเศรษฐกิจที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างด้วยกันยกเว้นอย่างเช่นครับขอโทษครับอย่างเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC ที่เราเริ่มทำกันมาตั้งแต่ในสมัยที่แล้ว เรามีภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่แข็งแรงที่สามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลรายได้ที่เราได้จากการท่องเที่ยวโดวยเฉพาะการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามารวมๆแล้วเนี่ยเกือบจะเท่ากับงบประมาณรายรับรายจ่ายประจําปีของประเทศด้วยซ้าไปท่านประธานครับคำถามก็คือว่าแล้วเรามีแรงงานพร้อมที่จะรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจนี้แล้วหรือยังแล้วแรงงานมีศักยภาพเพียงพอ พร้อมรองรับแล้วหรือยังไปดูครับวันนี้ e e c นะครับหลังจากที่มี e e c เข้ามาวันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีความต้องการตลาดแรงงานในส่วนของตลาดดิจิตอลโรบอท AI พวกนี้เป็นเทรนใหม่ครับประมาณ70,000ตําตำแหน่งล่าสุดกระทรวงได้ของบประมาณผ่านอางงบไปในการที่จะอบรมในการที่จะสร้างความพร้อมให้กับแรงงานกลุ่มนี้ ได้มาทั้งสิ้น7,000ตำแหน่งหรือว่าหนึ่งใน10บเท่านั้นเองคำถามก็คือแล้วเมื่อไหร่ที่มันจะพร้อมมาดูภาคการท่องเที่ยวครับวันนี้เราต้องการบุคลากรแรงงานด้านการท่องเที่ยวตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ2 0 0แสนเจ็ด0อัตราแล้วปัจจุบันเรามีเพียงแค่ 16,000อัตราเลยครึ่งมายังขาดอีก1,110 0 0ครับท่านลองจินตนาการภาพตามผมว่าในขณะที่เรามีทรัพยากรบุคคลแบบนี้ยังไม่พร้อมยังไม่เต็มที่ขนาดนี้เรายังสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติกว่า3 000, 3 0 0ล้านล้านบาทแล้วถ้าทรัพยากรบุคคลเราพร้อมล่ะครับ มันจะสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศได้มากมายขนาดไหนอันนี้ฝากไว้ให้ผู้มีอำนาจคิดนะครับคำถามต่อไปก็คือแล้วจะทำยังไงให้มันพร้อมละ่ะจอนกลับมาดูนิดนึงครับที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้รับจัดสรรงบประมาณมาทั้งสิ้น1,700ล้านบาท เป็นงบรายจ่ายประจําที่ต้องใช้ทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณพันสองเหลืออยู่ประมาณ500ล้านบาทเศษกับปริมาณแรงงาน40ล้านคนที่เราต้องการที่จะอัพเลเวลอัพสกิลขึ้นไปเฉลี่ยแล้วเหลือ13บาทต่อคน13บาทต่อคนอย่าว่าแต่อะไรท่านประธานครับวันนี้เดินเข้าร้านข้าวมันไก่นี่ได้แต่ข้าวนะครับ ไก่กับน้ำซุปนี่ไม่ได้แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักประมาณควรที่เห็นความสำคัญของกระทรวงแรงงานมากกว่านี้และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่ากระทรวงแรงงานได้รับการจาัดสรรงบประมาณที่เพิ่มขึ้นสามารถทำงานได้เต็มพื้นที่และมีประสิทธิภาพมากขึ้นสิ่งที่จะได้ต่อไปก็คือเรื่องของ การถกเถียงกันเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำณนะวันนี้ไตรภาคีรวมไปถึงกระทรวงเอง <c oughs> ก็ได้มีการพูดคุยกันเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็มีการกําหนดสูตรใหม่จําแนกตามพื้นที่ที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนี้ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถพัฒนาฝีมือแรงงานของเราขึ้นไปได้ไอ้คำถกเถียงกันที่บอกว่าวันนี้เราควรจะต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหรือไม่ต้องขึ้นเนี่ยมันจะจบไปทันที บางคนอยากขึ้นบางคนไม่อยากขึ้นแน่นอนครับถ้าขึ้นไปเนี่ยแรงงานดีใจแน่แต่ในระยะสั้นครับเพราะสิ่งที่ตามมาก็คืออัตราต้นทุนการผลิตจะต้องสูงขึ้นราคาสินค้าสูงขึ้นและเงินเฟอ้อตามมาแล้วทาไมเราถึงไม่พัฒนาคุณภาพแรงงานของเราเราได้งานมากขึ้นมีคุณภาพงานมากขึ้นค่าแรงได้มากขึ้นวินทั้งคู่ครับท่านประธานครับ คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมอยากจะให้กระทรวงแรงงานเข้าไปดูแลเป็นพิเศษก็คือกลุ่มที่มีความปราะบางกลุ่มด้อยโอกาสรวมไปถึงกลุ่มที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลกลุ่มคนพวกนี้กระทรวงดูแลอยู่แล้วครับเข้าไปทําอยู่แล้วแต่ว่ายังน้อยที่ว่ายังน้อยไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทําเขาอยากทําครับแต่ว่างบมาที่จะสรรมาเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะครับผมมีโครงการอยู่สอสามโครง ที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบไม่อยากจะให้กระทรวงขยายนะครับแล้วต้องบอกไปยังสานงบนะครับอยากจะให้ยะสานงบามาให้เพิ่มเติมที่จอดูแลคนกลุ่มนี้ยกตัวอย่างเช่นโครงการกําลังใจนะครับโครงการกําลังใจเนี่ยเป็นโครงการที่เข้าไปสนับสนุนส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ต้องขังในเดือนจํารวมไปถึงสถานพินิษก่อนที่จะพ้นโทษออกมา แน่นอนครับทุกคนเคยทําผิดและเมื่อเขาได้ชดเชยได้ชดใช้ความผิดของตัวเองไปแล้วเนี่ยหลายคนออกมามันน่าเศร้าอย่างนึงครับว่าเขาจะมีตราบาปติดตัวตราบาปที่โดนยัดเยียดบอกว่าเขาคือคนคุกไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ค่อยมีคนจะรับซึ่งก็ว่าเขาไม่ได้ครับเพราะว่าความจําเป็นความเหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อยที่สุดครับ ถ้าเขาได้มีอาชีพไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ช่างไฟช่างอะไรก็แล้วแต่ออกมาถ้าไม่มีงานทำเขายังสามารถทำงานเลี้ยงตัวเองได้เขาก็จะไม่กลับมาอยู่ในวงจรแย่ๆแบบเดิมแต่กลับกันถ้าแต่ว่าเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ต้องกลับมาอยู่ในวงจรแบบเดิมครับโครงการที่สองเป็นโครงการที่มีชื่อว่าโครงการอบรมอาชีพให้กับโรงเรียนตชดชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับจำทานครับตชดเนี่ยไม่มีหรอกครับในเมือง มีแต่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลาบางพื้นที่เนี่ยต้องเดินทาง3 4ี่ชั่วโมงบางพื้นที่รถก็ยังขึ้นลําบากเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงแรงงานก่อนหน้าน,นี้ได้เข้าไปดูว่าในพื้นที่มีความต้องการอะไรบ้างและอยากจะให้ส่งเสริมอาชีพอะไรและเข้าไปส่งเสริมยกตัวอ,อย่างเช่นมีการส่งเสริมการเลี้ยงพึ่งเลี้ยงพึ่งชัน,นโรงสร้างไรายได้สร้างอาชีพให้กับคนที่อยู่บนดอยนะครับหรือแม้กระทั่งการเข้าไปส่งเสริมอาชีพช่างไฟฟ้าช่างยนต์หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาไป สอนช่างยนต์ช่างไฟฟ้าเนี่ยแล้วเขาจะไปทำงานที่ไหนบนดอยมันจะมีไหมท่านอย่าลืมนะครับว่าด้วยความที่เป็นพื้นที่ห่างไกลเครื่องจากยานพาหนะรวมไปถึงไฟฟ้าในบ้านเนี่ยเวลามันมีปัญหาทีหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เราไม่สามารถซ่อมมันได้พื้นฐานด้วยตัวเองเนี่ยลำบากนะครับสามสี่ชั่วโมงกว่าจะเดินทางเนี่ยลำบากมากเพราะฉะนั้นอยากจะให้ส่งเสริมเรื่องนี้ให้เพิ่มขึ้นโครงการสุดท้ายเป็นโครงการที่ มูลนิธิขาเทียมได้ขอกรอบความร่วมมือมายัางกระทรวงแรงงานในการอบรมสร้างช่างทำอุปกรณ์สนับสนุนผู้พิการวันนี้ขาดครับที่สำคัญก็คือในการทำในการที่จะผลิตช่างออกมาหนึ่งคนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการอบรมค่อนข้างนานรวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น ก็เลยขอสนับสนุนอยังกระทรวงแรงงานซึ่งกระทรวงแรงงานสนับสนุนไปแต่ก็ได้ในอัตราที่ค่อนข้างต่ำครับเพราะว่างบประมาณมีอย่างจํากัดจริงๆโครงการนี้นอกจากจะเพิ่มอัตราการจ้างงานให้แล้วนะครับก็ยังขยายโอกาสให้ผู้พิการสามารถเข้าถึงอุปกรณ์การช่วยเหลือได้มากขึ้นด้วยผมก็ยังอยากจะบอกว่าอยากจะบอกผ่านอย่างสารงประมาณนะครับทั้ง3โครงการเป็นโครงการที่มีประโยชน์ และควรที่สนับสนุนเพิ่มเติมเป็นโครงการในพระรัมริอยาที่จพิจารณาเรื่องของความสําคัญเรื่องพวกนี้เพราะเป็นคนกลุ่มเปล่ะบางที่ไม่ค่อยมีคนเหลียวแลท่านประธานครับเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะหยิบยกขึ้นมาอาภิปรายก็คือเรื่องของ Big Data หรือว่าฐานข้อมูลที่พวกเราคุยกันมาวันนี้กระทรวงแรงงาน รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่มีความเกี่ยวข้องกับแรงงานในทุกภาคส่วนไม่ไว่าจะจากกระทรวงศึกษาจากกระทรวงอวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากบริษัทหน่วยงานต่างๆในทุกๆเรื่องความต้องการแรงงานประเภทที่มีความน่าสนใจหรือแม้แต่กระทั่งการอบรมรวบรวมมาแล้วแต่แน่นอนครับในการทำ Big Data เนี่ยเป็นการเซตอัพระบบที่ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูง ล่าสุดกระทรวงแรงงานได้ของกประมาณไปรู้สึกว่าจะมีประมาณ5-6ถึงโครงการแต่ก็ได้รับมาเพียงแค่สองโครงการเท่าน,นั้นเองนะครับให้มาก็ดีแล้วครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณทางสำนักก็ประมาณแต่ถ้าสนับสนุนมากกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ายิ่งเราทําระบบนี้เสร็จเร็วเท่าไหร่ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องแรงงานก็จะมากขึ้นเท่านั้นครับ ท่าปนประธานครับวันนี้ผมก็อยากจะฝากทั้ง3เรื่องนะครับไปยังคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงสำนักงบประมาณให้ได้พิจารณานะครับและผมเองก็ขอ,อยืนยันตรงนี้ว่าผมเองเห็นด้วยครับกับร่างพรบงบประมาณประจำปี2567ฉบ,บับนี้ครับขอขอบคุณครับ